ดีครับ ผมกร KN เจลบัสเตอร์ นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้า APC9 นะครับนะ K นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของค่าย XYL นะครับ ซึ่งค่ายเนี้ยส่วนใหญ่จะทำเจล เป็นเจลเด็กนะครับนะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 โมเดลที่เป็นเจลสเกล1:1นะครับ ก็มี ARP9 นะครับ แล้วก็เป็น APC9 ตัวนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวก่อนเปิดกล่องนะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมขอฝากร้านนิดนึงนะครับนะ
ก็ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์ KN เจลบัสเตอร์ นะครับ ก็จะเจอกับหน้าเพจของเรานะครับนะ แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เรามีบริการรับซ่อมปรับแต่งจำหน่ายนะครับนะ ทุกอย่างครบวงจรนะครับนะ แล้วก็แอดไลน์นะครับ Chakorn123 นะครับเพื่อนๆ ทักมาได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่สนใจนะครับนะ เราดูแล service ฟรีนะครับ ฟรีค่าแรงประกัน โอ้ยเยอะ
ก็เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันนะครับ เพื่อนๆ เปิดกล่องออกมานะครับ เพื่อนๆเราก็จะเห็นเป็นคู่มือนะครับนะ มีคู่มือนะครับนะ แล้วก็เปิดออกมาอีกก็เป็นตัวเจลไฟฟ้านะครับ APC9 นะครับนะ นี่นะครับนะ ในส่วนของ APC9 ตัวนี้นะครับนะ วัสดุของเขาก็จะเป็นไนลอนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีโลหะบางชิ้นส่วนนะครับนะ แล้วก็ สเกลเนี่ยจะเป็น1:1นะครับเพื่อนๆ หรือเทียบเท่าของจริงนะครับนะ แล้วก็งานก็จะมี marking นะครับนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตรายละเอียดงานดีๆนะครับ ค่อนข้างจะสวยเนียนเลยนะครับ ผมยอมรับตรงๆเลยว่างานทำออกมาดีมากนะครับนะเพื่อนๆสำหรับเจ้า APC9 ตัวนี้นะครับนะแล้วเป็นค่ายเจลที่ค่อนข้างจะผมแม่งค่อนข้างจะยังไงอะ จะแบบภูมิใจกับมันมากนะครับนะ ถึงเขาจะออกโมเดล1:1มาน้อยนะครับ แต่สำหรับผมน่ะคือดีดีมากๆครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรมาให้มั่งนะครับนะ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆเป็น 7.4 นะครับปลั๊ก XT นะครับนะ แบตไปแล้วนะครับ แล้วก็กระสุนเจลเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวร้านแถมเพิ่มให้นะครับนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ สายชาร์จครับ โอเค แล้วก็ แมกกาซีนไฟฟ้านะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แมกกาซีนไฟฟ้าเนี่ย เห็นไหมครับ บรรจุกระสุนได้เยอะนะครับ เห็นแม็กเล็กๆอย่างนี้นะครับนะ นี่ แล้วก็ตัวปืนนะครับเป็น APC9 นะครับ มีศูนย์เล็งหน้าศูนย์เล็งหลังให้นะครับ อย่างนี้เลย ก็มีน้องๆที่เป็นนักสะสมนะครับนะที่เขาชอบโมเดลนี้มากนะครับเขาก็ทักมาหาผมเนาะ แล้วก็เขาอยากรู้มั่งเขาก็อยากรู้เนาะว่าตำแหน่งไหนที่เป็นโลหะมั่งครับพี่นะอ่ะอย่างโลหะนะครับก็จะเป็นพวกนี่นะครับเป็น ผมจะเรียกมันว่าแกนพานท้ายแล้วกันนะครับนะแล้วก็เป็นพวกน็อตนะครับนะ ไกนะครับ นี่ก็จะเป็นโลหะนะครับนะ ก็เป็นพวกหมุด แล้วก็ตรงท่อหน้าเนี่ย ก็เป็น CNC นะครับนะเป็นโลหะนะครับนะพานท้ายเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นหรือเป็น ABS พวกนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่ยืดได้อย่างนี้เลย นี่เป็นเกลียว 14 มม. อย่างนี้นะครับท่ออลูมิเนียมนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับนะตรงดึงเรียกกระสุนนะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตรงปรับ semi-auto เนี่ยคือปรับได้2ฝั่งนะแถมยังลื่นดีด้วยนะครับนะนี่ อันนี้ semi อันนี้น่าจะเป็น safe นะครับนะเล็งหลังพับได้นะครับนะนี่ศูนย์เล็งพับได้ อย่างนี้เลยครับ งานเนี่ยสวยมากนะครับเพื่อนๆมันคือมันดูดีมากอะผิวพรรณแม่งโอ้โหแม่งทำมาแบบสุดมากอะปลดแม็ก ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นอะไรนะน่าจะเป็นไนลอนนะครับ นี่ก็ marking นะครับค่อนข้างสวยเลย คือตัวเนี้ย สบายใจเรื่องอะไหล่ได้เลยนะครับนะเพราะว่ามันเป็นพวกเสื้อเกียร์ V2 เนาะ มันดียังไงคือเสื้อเกียร์เหมือน ARP9 เด๊ะเลยครับเหมือนกันทุกจุดเลยครับเสื้อเกียร์เนาะผมไม่ต้องเปิดออกหรอกผมแค่ เปิดถอดแม็กออกมา ผมมองเสื้อเกียร์ข้างในเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นเสื้อเกียร์ของ ARP9 แทบไม่ต้องเปิดออกมาเลยเป็นเสื้อเกียร์ V2 นะครับคืออะไหล่แต่ง ผมหาให้ได้แล้วกันนะครับนะพวก nozzle อะไรเนี่ยคือมีแน่นอนนะครับ แต่งได้แน่นอนครับจัดเต็มครับ แล้วถ้าตัวสีทรายไม่ออกนะผมจะเอามาแต่งนะครับนะชุดในให้เพื่อนๆดูนะครับนะ แต่ถ้ามันไม่ออกนะสีทรายแต่สีทรายมันสวยนะแต่ผมเลือกทำสีดำมากกว่าเพราะคนส่วนใหญ่เขานิยมสีดำกันนะครับนะ โอเคนี่ก็เป็นกิฟมอเตอร์นะครับค่อนข้างสวยเลย ก็มันไม่มีอะไรนะครับนะตัวนี้มันก็รายละเอียดงานมันก็ประมาณนี้เนาะ พวกโลหะอะไรก็เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นโลหะแล้ว blowback นี่ก็เป็นโลหะแล้ว นะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีใส่แบตเตอรี่กันนะครับก็งงว่าไอ้ ปืนสั้นๆเงี้ยมันใส่แบตยังไงใช่ไหมนี่นะครับเพื่อนๆ ปุ๊บเปิดฝาท้ายออกมาครับ นี่ จะเห็นแบตเป็นปลั๊ก XT นะครับ เราก็สอดแบตเราลงไปนะครับ พอสอดแบตลงไปใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ ปั๊บ นี่นะครับโอ้เฮ้ยมันใส่แบตได้ยาวว่ะอย่างนี้แม่งสบายเลยครับ ใส่แบตยาวได้นะครับนะ ระบบนะครับก็จะมี safe นะครับ semi นะครับ semi ก็ปรับ ตรงนี้นะครับ โอ้ยเสียงโคตรฟินครับเพื่อนๆโอ้ฟิน อ่ะผมลืมอธิบายชุดในอีกอย่างหนึ่งนะครับชุดในก็จะมีบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดเหมือน ARP9 เลยนะครับเป็นบอร์ด 5.0 นะครับนะแล้วก็เป็นเฟืองโลหะนะครับนะแต่ลูกสูบเนี่ยให้ผมเดาเลยเป็นลูกสูบพลาสติกนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับนะแต่ถามว่าเหนียวไหมเหนียวแน่นอนครับอัดสปริงตัวเดียวก็ยังไม่รูดนะครับนะนอกจากเราจะทำเป็นพวก ปืนเลสนะครับนะถ้าเราทำปืนเลสปุ๊บเราเปลี่ยนมอเตอร์รอบสูงปุ๊บเราต้องเปลี่ยนลูกสูบนะครับนะ อันนี้คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะไม่รู้เนาะ นี่ครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับเป็นระบบ blowback ด้วยนะครับ blowback ขยับได้ แล้วเสียงมันเพราะมากนะเสียงมันนิ่มจุ๊บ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 โคตรฟินนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ full auto นะครับ Full auto ครับไกก็ค่อนข้างเบาด้วยนะ ดูดิผมไม่ได้ออกแรงนะ มันนิ่มมากเลย อย่างนี้หรือมาทำแบบไก ตึงๆหน่อยนะกดแล้วจึ๊กๆเลยได้นะครับนะ ใครที่อยากให้ผมทำเนี่ยผมทำให้ได้นะครับเพื่อนๆฟรีค่าแรงนะครับนะ ระบบต่อไปนะครับก็นี่จะเป็นระบบเรียกกระสุนนะครับในการดึงนะครับ นี่ดึงตรงนี้จะเรียกกระสุนนะครับเพื่อนๆผมลืมบอกไปว่าตัวเนี้ยมันเล่นโหมดได้นะครับเพื่อนๆเล่นโหมดคือเล่นยังไงครับ ปุ๊บ กลับมาที่ semi นะครับ กด ค้างหนึ่งทีนะครับ อ่ะถ้ามันเป็นมอเตอร์เดิมโรงงานนะครับมันจะสั่นน้อยนะครับมันจะสั่นตืดเราจะสัมผัสได้นะครับว่ามันสั่น มันจะเป็นตืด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 นะครับเป็น double เนาะ กดค้างอีกหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดละ3นัดนะครับ กดค้างอีกหนึ่งทีครับ กลับมาเป็นโหมดเดิมนะครับ semi อย่างนี้เลย วิธีใส่กระสุนก็คือเปิดฝานะครับนะ เปิดฝาอย่างนี้นะครับไม่ใช่ใส่รูนี้นะ เปิดฝาเทนะครับนะ นี้ทางร้านเราก็จะใช้เป็นลูกแข็งในการวัด FPS เนาะ โอเคครับ แล้วก็ใส่ ปึ๊บแล้วเราก็เรียกกระสุนนะ โอเคนะครับนะ เราเรียกไม่ต้องนานนะครับนะแล้วพอเรายิงหมดแม็กแรกนะครับแม็ก2เราใส่กระสุนแล้วยิงได้เลยนะครับไม่ต้องเรียกแล้วนะครับนะในส่วนของ FPS นะครับเพื่อนๆดูซิมันจะได้เท่าไหร่ครับ 222 นะครับ 224 นะครับ 196 นะครับ 203 นะ 232 นะครับ 198 194 นะครับ 221 นะครับ เดี๋ยว full auto นะครับ full auto นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่เพื่อนๆ ก็ 220 บวกนะครับสำหรับ full auto เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า APC9 เนาะ สำหรับผมมองว่าโอเคแล้วนะสำหรับปืนเจลเดิมๆที่เป็นทรงสั้นๆอย่างนี้พรีเมียมอย่างนี้ ยิงได้200 220เนาะ ผมว่าผมโอเคนะ เพราะว่าผมเป็นสายปรับแต่งอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยซีเรียสกับพวกความไม่แรงของเจลนะ <laughs> คือผมมาไงผมจับแต่งหมดนะครับนะ ตัวไหนไม่แรงคิดว่าไปได้ผมแต่งอย่างเดียวนะครับนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเสื้อเกียร์เขาดีนะครับนะ เดี๋ยวเราลองยิงเป้ากันนะครับเพื่อนๆ เรามาลองยิงเป้ากันนะเพื่อนๆ ไกค่อนข้างนิ่มมากครับ feel ยิงเหมือน ARP9 เลยครับ เหมือนกันเลย เพราะว่าเสื้อเกียร์เนี่ยเป็นชุดเกียร์เดียวกันเลยครับ บอร์ดเดียวกันเลยนะครับนะ มันจะให้ความนิ่มครับ ความนิ่มแบบกระชับอะครับนะ โอ้โห มันมากครับเพื่อนๆ มันครับ มี recoil เล็กๆ น้อยๆนะครับนะ แต่ถ้าใส่แบต11นะครับนะ มันจะเป็นแบบ มันจะยิงมันเลย มันจะได้แบบ feel แบบ SMG เลยนะครับนะ ถ้าเป็นแบต11เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมให้ผ่านนะครับนะ โมเดลตัวนี้คือสุดที่สุดแล้วนะครับ ของสไตล์ SMG ที่เป็นเจลในตอนนี้นะครับนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับรีวิว APC9 ค่าย XYL นะครับนะ ผมให้คะแนนนะครับนะ สำหรับผมนะ ผมให้ เรื่องงานเลยเนี่ย ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ ว่างานมันสวยจริงนะครับนะ คือแทบไม่มีตำหนิเลยดีกว่านะ <laughs> สำหรับผมมองว่างานมันทำมาดีจริงครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้อเกียร์นี่ คือแน่นอนอยู่แล้วครับ เสื้อเกียร์ GNG นี่คือ แต่งสบายเลยครับนะ เสื้อเกียร์ของตัวนี้นะ มันแต่งสบายแบบชิวๆเลย มีบอร์ดอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ก็คือแนะนำเปลี่ยนมอเตอร์ เปลี่ยนลูกสูบนะครับนะ แล้วก็สปริงสักตัวนะครับ ใส่ hop-up ก็ยิงค่อนข้างดีเลยครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของงานซ่อมนะครับ หรืองาน ประกันนะครับ ตัวนี้ก็คือผมจะประกันลูกค้าทุกคนนะครับ คือ 30 วันนะครับ ประกัน 30 วัน เสียซ่อมให้ฟรีนะครับ หลังประกันหมด เราก็ซ่อมให้ฟรีนะครับนะ ก็คือซ่อมให้ฟรีคือหมายความว่าคือค่าแรงนะครับ ฟรีค่าแรงครับ จ่ายแต่ค่าอะไหล่นะครับ ผมประกันยันบอร์ดนะครับนะ บอร์ดมอเตอร์เนี่ยผมรับประกันเลยนะครับนะถ้าพังก่อน30วันเนี่ยคุณยกบอร์ดใหม่ ลงได้เลยนะครับไม่เสียเงินนะครับสำหรับที่ร้านนะครับนะ บอร์ดตัวหนึ่งก็ ประมาณ 1,500 ครับนะ ประมาณ 1,500 เนาะผมยกใส่ให้เอาดิ นะครับนะไอ้เรากล้ารับประกันนะครับสินค้าก็คือพวกบอร์ดเนี่ยมาเถอะผมประกันหมดครับไม่สนนะฮะแต่ว่าถ้าหลุดเดือนหนึ่งไปแล้วนะครับนะอันนี้ก็ ฟักกระเป๋ากันเอานะครับเพื่อนๆฟรีค่าแรงให้ <laughs> แล้วก็ เรื่องอย่างงาน service นะครับงาน service ก็เป็นพวก ดูแลชุดในเปลี่ยน O-ring หยอดน้ำมันหล่อลื่นอะไรพวกนี้ก็ส่งมา service ที่ร้านได้เลยนะครับก็ฟรีค่าแรงเหมือนกันนะครับ บางทีปืนก็ไม่ได้เป็นไรหรอกคิดขึ้นได้ว่ากู อยาก service ว่ะอะไรเงี้ยส่งมาให้ช่างได้เลยนะครับก็จัดการ service ให้นะครับชุดในลื่นๆสวยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมา service คือเสียตังค์แน่นอนครับเพราะว่าแต่งเพิ่มกันทุกคนนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จบคลิปเท่านี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดชอบกดอะไรก็กดไปนะครับนะเพื่อนๆอย่ากดแบนกันก็พอนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับ